เอาละค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง demonkyuu เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mobile Legends กันเนาะ ซึ่งเราก็สัญญาไว้ตั้งแต่คลิปเล่นเกมโซไนท์แล้วนะคะ นี้เราเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแบบสดๆใหม่ๆเลยนะทุกคน คือแบบเหนื่อยมาก แล้วคือแบบ โอ้โห ร่างกายคือแบบไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ พวก อาร์ โอ วี เนาะ ประมาณนั้นอะถ้าใครอยากจะเล่นกับเราก็ ไอ ดี กับชื่อตามนี้เลยเนาะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะบอกนะว่าเราชอบตัวละครอะไร เป็นตัวละครที่เราเล่นอยู่ตัวเดียวแล้วไม่มีวันเปลี่ยนเป็นตัวอื่น เพราะว่าเราเล่นตัวอื่นไม่เป็น อ่ะนะ โอเค ก็อีกเช่นเคยคือมีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะทุกคน ประเทศอื่นไม่มี เออ
Two thousand years later.
ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง demonkyuu ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ เรายอมรับในการตัดสินใจของทุกคนนะคะ เราก็กำลัง แมทชิ่งอยู่เนาะ
Two thousand years later.
กดยืนยัน กดยืนยันสักที กดยืนยันสักที ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านกมันร้องเสียงดังมาก แล้วจับหักคอเลยนี่ เออ <laughs> ก็คือตัวนี้นี่เอง ชื่อว่า เอสเมอรันดา เอส เอสเมอรันดา ทุกคนดูดิ หน้าเหมือนพิมรี่พายปะ เหมือนเดสูหน้าอย่างกับพิมรี่พายเนี่ย เหมือนนะ เหมือน
Two thousand years later.
เราก็จะรอทุกคนเสร็จนะคะ ดูตรงหางดิ อย่างสวย สวยจะจัดสิ เจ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 ดอรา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 จนไฟไปด้วยกัน โอ้ย ดอรานะคะ ดอรา วันนี้เราก็จะมาเล่นหนึ่งแมตช์ให้ทุกคนดูนะคะ เราก็จะไปตีป้อมกันเนาะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่มีเทคนิคหรือว่าการวางแผนใดๆในการเล่นเลยเนาะ ก็เล่นไปแบบมั่วๆเลนไหนนู่นนี่นั่นตีป้อมให้มันแตกแค่นั้นพอแล้วค่ะ เพราะว่าอีฉันเล่นไม่เก่งเลยค่ะ บอกเลยว่าเราไม่เก่งทุกเกมเลยเนาะ ถ้าเกมเกมจริงๆก็เป็นเกมแต่งตัว <laughs> เกมแต่งตัว เร็ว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 โอเค เราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน เราไปเลนนี้ก่อน เราถนัดเลนขวานะ เลนขวาเป็นเลนที่เราถนัดในการเล่นนะ ดูท่าวิ่งนาง สปอนเซอร์อะไรเข้าช่วยบอกหน่อยค่ะ หายไปไหนวะศัตรู ศัตรูไม่ได้หายโต รวบรวมรวบรวม มาดิครับ อุ้ยสองตัว บ้าปะเนี่ย บ้าป้ามึงบ้าป้ารุมกู มันรุม มึงก็เข้ามาใกล้ๆกูสิเพื่อน กูสิตายห่าสิแตกมึงแล้ว ฝักออกฮาริอับ มึงดูเลือดกูสิ ไม่ช่วยกูเลย มึงไม่เดินเข้าไปอ่ะ มึงปล่อยให้กูแบบเผชิญหน้าคนเดียว โหยก็ฟื้นฟูแค่นี้ปริเดี๋ยวก็ตายแล้ว เดี๋ยววาร์ปไปก่อน วาร์ปไปเติมเลือดตรงป้อมก่อน โอเค เรียบร้อย เพื่อนเราก็คือเราขอบอกก่อนนะว่าเราถนัดเลน เลนขวามาก เลนขวาเป็นเลนที่เราแบบสามารถตีป้อมได้ easy easy เลย แถมแบบถนัดมากเลยอีนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะมันก็เข้าไปสิ กลัวอะไร ดูมันซะก่อน มีสองตัว ว้ายตายแฮมสองตัว สองตัว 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 สองตัวแล้ว มันปนไฟคือ เข้าไป มึงอะเข้าไปอะเออ กูตีป้อมให้ เดี๋ยวกูช่วย พวกพวกนั้นยังไม่มาเราสามารถตีป้อมได้ แต่มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ว้าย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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บ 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 อุ้ยตายตายตาย หาที่แตกมึง ปัดช่วยกูเลย ปล่อยให้กูจั่วคนเดียว วายตายพอมึง เฮ้ย ไปทุกคน เราจะให้ทหารเป็นตัวล่อของเรา แล้วเราก็จะไปตีป้อมแบบสบายๆ แต่อีนั่นไม่ช่วยกูเลย กูช่วยกูตีสักนิดก็ดีนะ ไม่ใช่คอยซ้ำๆแบบนั้น ไม่ มัน มัน มันก็เป็นเทคนิคของเขามั้ง อืม นี่ไง นี่ไง มึงซัดเลย มึงซัดเลยเฮียนั่น มึงซัดเลย ซัดเลย หาหมูเลือด เลือดเท่าไข่นก พุช ไปทุกคน ตีป้อม ถ้าเราสามารถจัดการป้อมตรงนี้ได้ เราก็สามารถเดินไปอีกฝั่งได้แบบง่ายดาย โอเค เป็นไง อันนี้เธอดีนะ ดีนะ ใครใครมึงมา มึงมา ไหนเจอกูหน่อย เจอกูหน่อย ตาย ตาย โห เลือด เลือดเท่าขี้มด โอ้ย ตาย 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 ไว้ตายแล้ว สู้ๆเพื่อน ฉันเป็นกำลังใจให้ นายต้องทำได้ สู้ๆ ฉันจะไปสมทบ โอเค ถ้าเสียงเกมเบาไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลบเสียงพูดเราหมดนะ เอาตรงๆคือเราก็ไม่ใช่คนพูดมาก หรือว่า พูดเสียงดังอ่ะ อืม มันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว เราก็จะพยายามทำ YouTube ต่อไปเนาะ มามึงมามึงมา มึงมามึงมา มามึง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 มา <laughs> แม่ หาสิแจกมึง ไม่ช่วยอะไรกูเลย มึงไปนู่น เดี๋ยวดิฉันจัดการ เฮ้ย ป้อม ยามสุดยอดมาก เธอทำลายป้อมให้เรา เรา รักเธอ โอ้ยเหี้ยตาย ก็คอนเซปต์เดิมคืออย่าซ่า ใส่เดี่ยวกันไหมฮะ ฮะ ใส่เดี่ยวไหมอี ปากที่แตกมึง ก็อาจจะมีคำด่าภาษาเหนือนะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแปลยังไงดี เพราะว่าเป็นคำด่าของภาษาเหนือเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราจะเปิด คิว แอนด์ เอ นะคะ ทุกคนจะสามารถถามเราได้ตามสบายเลย เราไม่ถือ เพราะว่า เราก็เป็นคนกวนส้นเท้าในชีวิตจริงอยู่แล้ว แม้แต่แม่ค้าส้มตำเรายังกวนได้เลย ดีนะไปกวนคนนั้นเขาอะ เขามีเล่นให้นะ มามึงมา มึงมา ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี เดี๋ยวกูดัก ดักมึง กูดักมึง กูดักมึง ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย มึงก็ไปสู้กันสิ ไว้ ไว้ หาที่แตกมึงเด้อ เข้าใจเว้ยเว้ย เรื่อยเรื่อยกูตายไปเร็ว เรื่อยกู เรื่อยกู อ๋อ ทุกคนอาจจะงงงมึนๆกับการเล่นของเรานะ ก็โปรดเข้าใจด้วยว่าเรา เล่นมั่วๆ ใช่ค่ะ เราเล่นมั่ว เก่งมากเพื่อนๆ ตีป้อมแตกไปหลายป้อมแล้ว พวกมันยังไม่ได้ตีป้อมเราสักป้อมเลย เพราะว่าเราเก่งเกิน แล้วพวกเราสุดจัด สุดจัด สุดจัด รวบรวม รวบรวม รวบรวมก็รู้สึกว่าตอนนี้อีฉันอยากจะจามนะ แต่ยังจามไม่ได้เพราะมันจามไม่ออก ใครเป็นมั่ง จามแต่จามไม่ออก มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเป็นไงเมื่อกี้มึงฆ่ากู เจ้าฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้า ถอนรากถอนโคนหมด ถอนขน ถอนขนถอนตอมัน ชิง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  มาเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเลือดอึดเหลือเกิน อีฉันต้อง ทหารนายเก่งมากนายสามารถทำลายป้อมได้แบบ easy easy เอ้ยมาสมทบกูหน่อยดิเร็ว เร็ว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  ไปเพื่อน เอาเหี้ย โหกูนี่ไปสู้กับใครแล้วไม่ดูเลือดตัวเองเลย ไปสู้กับคนอื่นเขาแล้วไม่ดู ไม่ดูสถานะตัวเองตอนนี้เลยว่าเลือดตัวเองนี่ เท่าปริบขนตาก็เดสมอลเล่แล้ว เราต้องไปตีถึงป้อมใหญ่มันให้ได้ เราต้องชนะทุกคน จำไว้ จำไว้ทุกคน เราต้อง เราต้องชนะทุกคนเข้าใจว่าเราต้องชนะ เราต้องชนะให้ได้ทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นปะ ไม่มีใครมาทำร้ายป้อมเราเลยป้อมเรายังเดินโดเดแบบนี้ มีแต่เราไปตีป้อมเขานะทุกคน โอเค เพื่อนเรานี่โคตรเก่งเลยว่ะ ดูพวกมันไปนั่นแหละเดี๋ยวเราจะตีป้อมตรงนี้ให้ มามึงมามึงมามึงมา มึงมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาเพ่มาเพ่เฮ้ยมันกากว่ะกากว่ะ ไม่ยอมออกมาไม่ยอมออกมาอืม ไป ก็จะตีป้อมแบบนี้เลย ป้อมใกล้ตายแล้วป้อมใกล้แตกแล้วโอเคป้อมแตกแล้วไปเพื่อน ฆ่ามัน โหไม่ดูเลือดตัวเองเลย เราต้องฟื้นฟูก่อน โอเค เฮ้ยทุกคน คือพวกเราทุกคนร่วมมือกันกับเหล่าทหารและอีฉันเอง คือแบบเราชนะทุกคน แบบทุกคนแบบ โอ้ยแล้วกูจะพูดคำว่าทุกคนเยอะขนาดนี้ดีใจเนาะดีใจ แล้วแบบ อีกฝั่งหนึ่งคือแบบฆ่าแบบสีแง่แก่เลย ก็ดูอีฉันสักก่อนนะคะ ดูดู ใครได้ เอ็ม วี พี นี่ขอดูก่อนใครได้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี คือนาง ยินเลย ยิน นางจิโนเบอร์ เออจิโนบอทถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ อีฉันนี่ เก่งจริงๆเลย ก็เราเล่นเสร็จไปตาหนึ่งแล้วเนาะ ถ้าอยากจะให้เล่นอีกก็บอกได้นะ สำหรับวันนี้อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง demonkyuu ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
All of the things I do.
I like the view.
You do?
Yes.
You're my best view.
Me.